สวัสดีครับพบกับช่อง Ponpat Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่โรงเจไซทีฮุกตึงนะครับบนเขาสมอแครงอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับวันนี้จะพามาไหว้เจ้าพ่อเห้งเจียนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับไปกันเลยครับ ครับนี่จะเป็นในส่วนของ รูปปั้นจำลองนะครับขององค์เจ้าพ่อเห้งเจียนะฮะหรือว่าที่นี่ก็เรียกว่า องค์ไต่เซียวฮุกโจนะครับ ใครที่เกิดปีวอกนะฮะ ก็แนะนำให้มาบูชาองค์เจ้าพ่อเห้งเจียนะครับเพราะว่าท่านเป็น ตัวแทนนะครับเป็นเทพเจ้าที่ คนที่เกิดปีวอกเนี่ย ชอบมาบูชา กันนะครับผมก็เรียนเชิญนะใครอยากจะมานะครับโรงเจไซทีฮุกตึงนะฮะอยู่บนเขาสมอแครงนะครับอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับ ครับนี่จะเป็นในส่วนของมหาวิหารนะครับขององค์เทวราช เง็กเซียนฮ่องเต้นะครับซึ่งอยู่บริเวณชั้นที่สองของ ศาลเจ้านะครับ โรงเจไฟทีฮุกตึงแห่งนี้ครับ ครับสำหรับใครนะครับที่เดินทางมาที่โรงเจไฟทีฮุกตึงแห่งนี้นะครับ นอกจากท่านจะได้มาไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับและทำบุญแล้วที่นี่ก็ยังมี อาหารเจนะครับให้ท่านรับประทานฟรีนะครับแต่ว่าพอท่านทานเสร็จแล้วก็ เก็บภาชนะให้กับทางเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะฮะแล้วก็ท่านร่วมทำบุญใส่ตู้บริจาคก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับโรงเจไฟทีฮุกตึง จังหวัดพิษณุโลกนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ